สวัสดีครับอยู่กับผมบอสดีเดย์นะครับวันนี้ผมมาคนเดียวนะภูมินะช่วงนี้เมียท้องนะครับก็เลยไม่รู้ไปเที่ยวไหนอีกแล้วพักร้อนด้วยนะน่าสงสัยนะครับวันนี้นะครับเหมือนเดิมผมมีรถตู้ทึบนะครับวิ่งงานคันนี้ผมบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนออปชั่นเสริมออปชั่นอุปกรณ์ใหม่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ติดรถเดิมๆเนี่ยของคันนี้ในฟีเจอร์ครบมากๆเลยมาดูกันครับวันนี้ผมเอา Toyota Revo นะครับนี่หน้าใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับเป็น Revo ปี 16 นะ 2.8 J Plus นี่ตัวนี้ปี 16 ก็จริงนะครับแต่ว่าร้านรถดีเดย์เนี่ยจัดหน้า Rocco ปี 2019 ไว้ที่แล้วนะครับอ่ะ มาดูตัดสินใจกันก่อนซื้อนะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 2.8 เดิมโรงงานนะครับมีท่อมาให้ 1 เส้นนี่หล่อๆแบบนี้เครื่องเดิมๆไม่ผ่านการ remap เครื่องไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมตัวนี้สวยมากๆแล้วก็มาดูประวัติรถกันนะด้านข้างพลาสติกเดิมๆไม่มีรอยแกะนะครับสีคานเดิมๆสีข้างนอกข้างในเหมือนกันแบบนี้นะครับการันตีได้เลยว่าสีไม่มีทำตัวนี้นะครับระบบรักษาความปลอดภัยได้ระบบเบรก ABS มาให้พี่ๆเรียบร้อยนะครับสวยงามมากๆนี่สภาพแจ่มสุดๆเลยนะครับเป็นองค์เป็นอาร์ครอยเดิมสติกเกอร์เหรียญบาทยังอยู่ครบเลยเท่าที่ผมดูนะคันนี้ นะครับนอกจากหน้าแต่ง Rocco แล้วนะครับผมยังจัดล้อแม็กนะครับนี่ล้อเวลนะครับขอบ 18 คู่หน้าเลยน็อตใหม่ล้อใหม่ยางใหม่ๆดอกลึกๆนะครับยางนี่เป็นยางใหม่ปี 22 เลยนะพี่ๆเอาไปใช้งานเนี่ยได้ยาวๆเลยนะครับมาดูฟีเจอร์ตรงนี้ครับตัวนี้นะครับได้มาเป็นกระจกมองข้างที่มีโครเมียมแล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะครับตัวนี้เป็นรถตอนเดียวก็จริงเห็นไหมแต่ว่าท็อปสุดๆเลยโลโก้ครบนะครับนี่เดิมๆสีไม่มีทำแน่นอน สีเสียงบางๆแบบนี้นะครับอ่ะมาดูอีกหนึ่งที่ฮะ สีด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับการันตีได้เลยนะครับว่าไม่มีรอยทำไม่ตรงเป็นอาร์คเดิมๆประวัติรถนะครับตะเข็บตัวนี้เลยสำคัญที่สุดที่พี่ต้องดูกันในการซื้อรถมือสองตัวตะเข็บนี้ครับช่องไฟของเขานะครับต้องไม่เป็นเม็ดคู่ติดกันถ้าเป็นเม็ดคู่ติดกันเมื่อไหร่แสดงว่ารถคันนั้นทำมาแน่นอนนะครับเหล็กประกบ3แผ่นตรงๆเม็ดอาร์คกลมๆนะครับระยะห่างเท่ากันหมดเลยคันนี้นะครับเป็นคันที่การันตีได้อีกหนึ่งคัน ตัวรถคันนี้การันตีได้เลยนะครับว่าไม่มีประวัติเสียชนหนักความน้ำ ชนหนักคือความน้ำท่วมไม่มีเลยนะครับสีเสมอกันทั้งคันด้านซ้ายตัวนี้ สีบางๆเดิมๆนะครับฟังจากเสียงก้องๆนะครับตัวนี้นี่สีเดิมๆแน่นอนล้อหลังนะครับมาด้วยยางบรรทุก Healthy Duty ของ Bridgestone นะครับเป็นล้อกระทะผ่าหนาๆแบบนี้หนามากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นน็อตใหม่สแตนเลสไม่มีสนิมแน่นอนตัวนี้ล้อใหม่ยางใหม่นะครับสติ๊กเกอร์ยางยังอยู่ตัวนี้ติดให้ครบๆนะครับมาดูอุปกรณ์เสริมที่เราติดตั้งให้ฮะตู้ทึบตัวนี้นะครับระบบล็อกเข้ามาครบเลยนะครับปลอดภัยแน่นอนมาดูด้านในดีกว่านะครับด้านในนะครับเราไม่ให้ขี้หมานะเราจัดนี่มาเลย ไม้อัดนะครับ liner เปลี่ยนใหม่ทั้งลูกนะครับแล้วก็ไม้อัดบุตู้มาเลยเป็นตู้ใหม่มือหนึ่งนะตัวนี้นะครับพร้อมลงเล่มเลยพี่ๆเนี่ยออกไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องไปจดลงเล่มไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมมีกระทะผ่าให้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้แสดงว่าบรรทุกได้เลยนะครับ2 ตันเนี่ยสบายนะครับส่วนใครอยากบรรทุกมากกว่านี้นะอยากได้รถเพลาลอยอะไรเราก็มีนะครับเรามีบริการเลยอ่ะมาดูคันนี้กันต่อนะครับด้านหลัง สีเดิมแน่นอนตัวนี้มีทำสีครับโลโก้เดิมๆครบๆสัญลักษณ์รีโวตัวนี้ยังอยู่นะครับอ่ะดูด้านซ้ายแล้วนะครับตรงนี้เรามาดูด้านขวากันบ้างฮะ สีเดิมๆบางๆเท่ากันแน่นอนผมการันตีรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับได้กระทะผ่านี่ที่บอกว่ายางใหม่นะครับให้ดูกันแบบนี้นะนี่คือยางใหม่อันนี้คือการันตีให้เลยนะครับตัวนี้ได้กุญแจรีโมทมาเป็นตัวพัดใช่ไหมครับ นี่กดได้เลยนะครับเปิดฟึบ ด้านในเหมือนเดิมฮะตอนเดียวตัวนี้นะครับเป็น 2.8J Plus นะครับตัวนี้ก็ได้กระจกไฟฟ้ามาเลยแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็น power นี่มาดูเลขไมล์กันก่อนนะครับก่อนจะดูอย่างอื่นนะ เลขไมล์ตัวนี้วิ่งมาแสนเดียว 120,000 โลตีให้นะครับเป็น 120,000 โล 119,000 โล กับเศษอีก3กิโลนะครับอ่ะตัวนี้ครับได้วิทยุบลูทูธ ติดครบนะครับตัวนี้ test ให้เลย นี่ test ให้เลย FM AM วิทยุบลูทูธเรียบร้อยนะครับเกียร์ธรรมดา5 speed มีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้ด้วยนะครับตัวนี้ Eco Mode แสดงว่าไว้ประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้เป็น Eco Mode เนื่องจากเครื่อง 2.8 นะครับมันก็ต้องมีเป็นธรรมดาเนาะรถตอนเดียวนะครับระบบรักษาความปลอดภัย Airbag 3 ลูกเบาะก็เป็นเบาะ ผ้าแบบนี้เดิมโรงงานนะครับคันนี้นะครับราคาเนี่ยผมขายอยู่แค่ 469,000 บาท 469,000 บาทนี้ยังไม่รวมส่วนลดที่พี่จะได้ในเดือนกันยายนนี้นะครับพิเศษเลยใครมาออกรถตอนเดียวนะครับหล่อๆแบบนี้ในเดือนกันยายนนี้นะครับ ให้ของทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับคู่หน้ากระทะผ่าคู่หลังยางใหม่4เส้นนะครับหน้าร็อกโคสวยๆแบบนี้แล้วก็ตู้ทึบพร้อมลงเล่มที่พี่เอาไปเลยในเดือนกันยายนนี้นะครับ 469,000 บาทรับส่วนลดทันทีนะครับ 15,000 บาทเมื่อมาที่หน้าร้านของรถดีเดย์นะที่อยู่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีหรือใครจะเลือกเป็นขับฟรี150 วันเราก็จัดให้ได้นะครับหรือจะเลือกเป็น2แบบ2โปรใช้ร่วมกันก็ได้นะครับเครดิตดีนะบอกได้เลยจัดเต็มแน่นอนเครดิตดีผมให้ขับฟรี90 วันนะครับแล้วก็ช่วยผ่อนอีก 20,000 เต็มๆไม่มีเก็บเพิ่มนะครับใครเอกสารพร้อมเนี่ยเข้ามาได้เลยนะครับที่รถดีเดย์ของเรานะครับอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีมาไม่ยากเพียง search Google Map ก็มาถูกแล้วครับส่วนใครนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องน้อยใจนะครับผมมีไฟแนนซ์เนี่ยวิ่งไปเซ็นเอกสารถึงบ้านหรือที่ทำงานของพี่เลยไม่ว่าจะเหนือสุดใต้สุดนะครับเราไปทั่วประเทศไทยเลยแล้วก็ใช้โปรนี้เหมือนกันทั่วประเทศเลยครับเพราะฉะนั้นรีบๆเลยใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับ add ไลน์มาเลยที่ @รถดีเดย์ ROAD DDAY นะครับหรือใครไม่เล่นไลน์เนี่ยโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 063-298-044 ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับผมใครดูคลิปนี้จบแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยรถดีเดย์จะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะครับแล้วโปรหนักๆแบบนี้ให้พี่ทุกๆเดือนนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ